โอ้ยหมึก
ปลาหมึกผัดน้ำดำนะคร
หมึกัน้ำดำอุ้ยดึงไอ้ตัวนี้ล่ะตัวนี้
บ นี่น้ำดำจริงๆเลยนี่ อันนี้เป็นปลาทรายทอดขมิ้น
ปลาทรายทอดขมิ้นกรอบๆเลยโอ
สีเหลืองสวยงามเลยเนี่ยกร้อบ
อันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นปลายัดไส้นะครับตัวโตๆเลยเนี่ย
ปลายัดไส้ ปลาไส้เดี๋ยวเราต้องดูไส้ละ
ส่วนนี้เป็น ห่อหมกภูเก็ต
ห่อหมกภูเก็ต
เครื่องน่าจะเครื่องแน่นๆเลยเนี่ย
เมนูแนะนำนะหอยขม ผัดใบชะพูใช่ไหม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กลาวด้วยนะครับ ข้าวน่ารักมากออกมาเป็นรูปเต่านะทุกคนนี่คือหัวนะ นี่ มีขา มีหาง <laughs> น่ารัก
น้ำหมึกพระบิดา
เอางั้นเลยเหรอ
เอ้ยหมึกน้ำพระบิดา
โอ้ คือแบบ ไส้เต็มๆเลยอ่ะ อย่างนี้เลยอ่ะ นี่ข้างในปลายัดไส้ หอมเครื่องแกงเนาะเฮ้ยคล้ายๆแบบพวก
ไม่เผ็ดเลยหวาน แต่ว่าห่อหมกใช่ป่ะ
ห่อหมกอะไรเหมือนกันนะเฮ้ยเหมือนทอดมันคล้ายๆทอดมัน
ก็คือใช้เครื่องแกง แต่แปลว่าหอยนี้หวานเนาะ เผ็ดไหมไม่เผ็ดเนาะ เผ็ด
เด็ดหอม
เคี้ยวให้หมดก่อน
หอมเครื่องแกง
ค่อยออกทีหลัง คำแรกมันหวาน
เห็นไหมฮะสีดำๆเลยหมึกผัดน้ำพระบิดาเฮ้ย <laughs> หมึกผัดน้ำดำนะฮะ มีหอมเจียวมาหน่อย โอ้ นึกว่าจะขม ไม่ขม ออกหวาน เค็มหน่อยเนื้อดึงๆแบบหอมมาก นี่ปลาทรายทอดขมิ้นดูฟังเสียงนะ
คือเราไม่ชอบกินปลาเพราะว่าบางตัว
เสียงกรอบ โอ้เสียงมันกรอบมาแต่ไกล
มันติดมันต้องเหนียวติดคออะไรเงี้ย
จัดหัวก่อนแล้วกัน
แต่ถ้ามันทอดเงี้ย กินทั้งตัวเลย
เนี่ยกินทั้งตัวได้เลย
ใช่เรากัดหัวก่อนเลย
กรอบมาก มันดูเนี่ย หอมขมิ้น เค็มกำลังดี กรอบ นี่อีกหนึ่งเมนูนะฮะ ขายดีเลย หอยขมผัดชะพู ดูสิ มีใบชะพูอย่างนี้นะ
เขาแล้วถึงหัวเลยอ่ะ
หอม ถึงเครื่องหอมมาก อร่อยอร่อย
ห อยหมกให้ไม่
ห่อหมกภูเก็ต มีใบอะไรด้วยอ่ะเขาเรียกใบอะไรนะ อะไรสักอย่าง
ไม่เหลี่ยมอ่ะ
ไม่แน่ใจมันมีใบนี้ด้วย หอม
ยัดแน่นมากอ่ะ
อร่อย ชอบเลย กลับมาที่ปลายัดไส้อีกทีจะบอกว่ามันไม่มีก้างนะเขาเลาะก้างออกได้ยังไงเนี่ย อ๋อเขาคงแผ่ออกก่อนแล้วก็ยัดเข้าไปเนาะ ดูสิ แล้วหัวกรอบมาก ยัดมันถึงหัวเลยนะ นี่อีกหนึ่งเมนูครับ มันคือเมนูแนะนำนะ หอยขม ผัดใบชะพูใช่ ดูสิ สภาพ ไม่เห็นรู้เลยว่ามันคืออะไร